โอ้ ตายจริง <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์ไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคมาเริ่มต้นกันใหม่สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ อย่าเกียจค้านการเรียนเร่งอุตสาห์มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล นะครับ ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล เพื่อนๆที่ส่งพระมาให้ผมตรวจมาให้ผมเช็คเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยนะว่าผมไม่ได้มี เวลาว่างนะที่จะมาคอยตรวจช่วยเช็คพระคอยบอกว่าพระนี้พระอะไรรับซื้อไหมยังไงใช่ไหมครับมันเป็นงานของคุณที่คุณจะต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะต้องทำความเข้าใจถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังพึ่งจมูกคนอื่นหายใจคุณก็ไม่มีวันที่จะเรียนรู้ผมใช้เวลาสองปีในการศึกษาเรียนรู้เริ่มตั้งแต่ การศึกษาพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเหรียญ อ่าแล้วก็ พระเนื้อดิน นะครับพระเนื้อชิน จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยผมก็ยังยังไม่มีความเชี่ยวชาญมากขนาดที่จะ กล้าไปบุกตามบ้านคนเพื่อที่จะเหมาพระนะครับ แต่ก็อาศัยว่ามีประสบการณ์แล้วก็ได้รับการชี้แนะจากเซียนพระอย่างอาจารย์โอ๊ตบางแพซึ่งท่านก็อนุญาตให้ผมนำคลิปของท่านที่ผ่านการไลฟ์สดนะมาเผยแพร่ในช่องทาง YouTube คือช่องคนพันเอ็กซ์นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้า เพื่อนๆ คิดว่าการที่จะส่งพระไปให้คนนู้นคนนี้ตรวจเช็คฟรีเนี่ยมันมันเป็นงานของของคนที่เขาซื้อขายพระเนี่ยเพื่อนๆคิดผิดนะครับเพราะว่า เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่า วงการพระเครื่องหรือว่าตลาดการซื้อขายพระเครื่องเนี่ย คนซื้อค่ะคนซื้อพระนี่ก็คือเซียนพระใช่ไหมครับเซียนพระเขาจะต้องหาพระมาจากไหนล่ะเขาก็หาพระมาจากเพื่อนๆนี่แหละ นะครับเขาหาพระมาจากเพื่อนๆที่ต้องการจะขายคือเพื่อนดูพระไม่เป็นใช่ไหมอ่าแต่เพื่อนๆอยากจะขาย เพื่อนๆก็ต้องถ่ายรูปให้มันดีๆสวยๆไม่ใช่ว่าถ่ายแบบชุ่ยๆใช่ไหมคือถ่ายชุ่ยๆขนาดตัวเองยังดูไม่ออกแล้วคนที่เขาจะต้องพิจารณาใช่ไหมครับเพราะว่าการส่งภาพมาให้ให้ดูเนี่ยมัน มันแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาจะต้องขอส่องดูองค์จริง นะเพื่อประกอบการตัดสินใจครั้งสุดท้ายดังนั้นการที่เพื่อนๆไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมศึกษา มันไม่ใช่ความผิดของคนซื้อพระหรือเซียนพระนะแต่มันเป็นเรื่องของเพื่อนๆที่จะต้องทำความเข้าใจและขวนขวายหาความรู้ตรงนั้น หลายคนนะครับ ที่ เข้าใจผิดๆว่าการส่งพระมาให้เช็คเนี่ย คือ คืองานของของพวกเซียนพระเซียนพระเขาหาพระโดยการซื้อขายจากคนที่ไม่รู้ใช่ไหมอ่าพอคนไม่รู้มาขายพระเขาก็จะได้พระที่ราคาถูกนะพอเขาเหมามาเนี่ยเขาก็จะได้ถัวเฉลี่ยอ่าพอขายไปไอ้ส่วนที่หักต้นทุนที่เขาซื้อใช่ไหมที่เหลือก็เป็นกำไร นี่แหละเป็นธุรกิจแต่การที่คุณคิดว่าอ่ะช่วยดูพระให้หน่อย อืม การดูพระเนี่ย คือการที่เสนอขายถ้าคุณอยากจะขายพระนะคุณก็ต้องถ่ายรูปสวยๆพร้อมเขียนราคาที่ต้องการขายถ้าคนที่เขาอยากจะซื้อน่ะนะเซียนพระที่เขาอยากซื้อเขาก็ เห็นแล้วเออพระนี้ดูว่ามันจะใช่นะเขาก็จะต่อรองไปเพราะว่าถ้าดูพระให้คุณล่ะเกิดเป็นพระที่เออเขาอยากจะซื้อเขาอยากจะได้อะ แล้วแล้วคุณไม่ขายไง มันจะ แล้วคนขายคนซื้อพระเขาจะไปเอาเอาที่ไหนอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเขาเห็นพระที่เขาอยากได้เนี่ยอ่าเขาก็จะต้อง ถามราคาเหรอไม่ใช่ เขาจะไม่ถามราคาคุณหรอกแต่เพียงแต่ว่าคุณนั่นแหละนะที่เป็นเจ้าของพระจะต้องเสนอราคามาว่าคุณอยากจะขายพระที่คุณมีนี่ ในราคาเท่าไหร่ถ้าสามารถตกลงต่อรองกันได้เนี่ยอ่ามันถึงจะจบใช่ไหม ก็มีนะอย่างที่พี่พระหลุดเขาบอก อ่าตอนตรวจ บอกว่า เอ่อแห่ไปมามีแต่คนบอกเก๊เก๊เก๊อ่าพอมาที่พระหลุดจำนำพระหลุดจำนำตรวจผ่าน บอกว่าจะขายองค์ละสองหมื่นสามหมื่นอ่าพอผ่านปุ๊บอ่าตกลงจะจะซื้อละเขาบอกว่าโอ้เมียไม่ให้ขายแม่ไม่ให้ขายเป็นสมบัติประจำตระกูลอย่างนู้นอย่างนี้ ก็คือไม่อยากขายอ่ะแล้วทีนี้พอไม่อยากขายเนี่ยแล้ว ที่ที่เคยคุยที่เคยตกลงกันไว้เนี่ยมันก็เหลวเป๋วเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนซื้อพระเนี่ยเขาเขาคิดบวกลบคูณหารแล้วว่าถ้าซื้อในราคาเนี้ยเขาจะไปขายให้ให้ลูกค้าในราคานี้อ่าเขาจะมีส่วนต่าง ใช่ไหม นี่แหละคือธุรกิจซื้อขายพระเครื่องมันก็มาจากพระบ้านๆที่พวกคุณพวกคุณมีอ่ะแต่พวกคุณไม่รู้ใช่ไหมความรู้ไงที่มันแตกต่างระหว่างพ่อค้าพระกับเจ้าของพระที่มีอยู่ นะครับ เออและอีกอย่างนึงอะไรนะอ้อที่ถามว่าพระนี้เล่นเท่าไหร่พระนี้เอ่อมีจะรับซื้อไหมอะไรเนี่ยก็ขอบอกเลยนะว่าไอ้พระที่เล่นเท่าไหร่นะมันอยู่ที่ความศรัทธาหรือว่าอยู่ที่ความต้องการของคนคนซื้อนะ คือมันไม่มีใครบอกราคา พระได้หรอกเพราะความพึงพอใจของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันใช่ไหมครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าพระนี้ เล่นไหม คุณก็ลองไปขายดูใช่ไหมลงหน้าเฟซตัวเองนี่ ใช่ไหมถ้ามีคนเขาอยากจะได้เขาก็จะ ติดต่อขอซื้อแต่ถ้าไม่มีคนเขาอยากได้เขาก็เฉยๆนะครับเอาเดี๋ยววันนี้จะให้ดูให้ดูพระหลวงปู่ทวดนะพระหลวงปู่ทวดที่ผมมีเป็นพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยหก ซึ่ง ตอนนี้ จะมาแบ่งให้ห้าองค์ผมมีทั้งหมดอยู่สามสิบองค์เรามาดูกัน นี่ เห็นไหมครับนี่คือพระสมเด็จเอ้ยไม่ใช่นี่คือพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเป็นพระเนื้อว่านคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าระหว่างพระ เนื้อผงเนื้อดินเนื้อชินเนื้อว่านนะครับและเหรียญเนี่ยมันมีความแตกต่างดังนั้น พระเนื้อว่านเนี่ยคุณจะใช้วิธีดูแบบพระเนื้อผงไม่ได้นะครับอ่า นี่ นี่คือ พระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสที่เรียกว่าเนื้อเทาหรือเนื้อลังเม้งนี่เป็นพิมพ์กลางนะครับการดูพระ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนี่ยดูง่ายตรงที่ว่าเราพิจารณาจาก เนื้อหามวลสาร จุดขาวๆที่ปรากฏอยู่บนองค์พระนะครับไอ้จุดขาวๆที่มันเกิดกระจายอยู่ทั่วองค์พระเนี่ย มันคือจุด ที่ช่วยให้เราชี้ชัดฟันธงไปว่าเป็นพระ ของวัดปราสาท นะครับสีขาวนี่คืออะไรคือมวลสารของพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมที่แตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับที่นำมาผสมในการสร้างกฎแม่พิมพ์ ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมถ้าคุณเห็นจุดขาวๆที่มันกระจายอยู่นะแล้วถ้าถ้าส่องขยายด้วยพันเอ็กซ์เนี่ยคุณจะเห็นความชัดเจนของของเนื้อ พระบางขุนพรหมนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องมาพิจารณาถึงกระบวนการผลิต พระยุคต้น สองพันห้าร้อย เนี่ยเป็นพระที่ handmade นะพระ handmade ผลิตด้วยมือดังนั้นคุณจะมาใช้ การชี้ตำหนิชี้จุดอะไรเนี่ยไม่ได้ เราต้องศึกษาพิจารณาถึงเรื่องของ ความเก่านะครับความเก่าอย่างเนี้ยมันปลอมแปลงกันไม่ได้ใช่ไหมครับ คือหลายๆคนเนี่ยหวาดกลัวกับ คำพูดของคนขายพระที่บอกว่าเก๊ดีเก๊ดี มันมันเป็นเรื่องที่หลอกให้เราหวาดกลัวแล้วก็กลับไปซื้อพระกับเขาอะเวลาคุณมีพระใช่ไหมคุณจะต้องไปหาเขาอะใช่ไหม คุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ ดูพระได้เองใช่ไหม เนี่ย ตำหนิเนี่ยคุณดูดิหน้าพระองค์ที่หนึ่งเนี่ยนะการกดพระนี่เขากดด้วยมือนะด้านหลังเนี่ยคุณดูดิมีร่องรอยของรอยนิ้วมือแล้ว เห็นไหม พระเนี่ยเป็นพระแบบ บล็อกประกบสองตัวดังนั้นเนี่ยเวลาเอาพระออกจากแม่พิมพ์เนี่ยเขาจะใช้ ก้านธูปนะครับในการ เจาะเข้าไปตรงใต้ฐานแล้วก็ดันออกมาดึงขึ้นมาอ่าเหมือนการเสียบลูกชิ้นน่ะเห็นไหมครับเห็นไหม อ่าคุณเห็นคุณเห็นจุดขาวๆที่ปรากฏไหมนี่แหละคือ ชิ้นส่วนเศษของพระสมเด็จบางขุนพรหมนี่คือพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทพิมพ์กลางเนื้อเทาหรือว่าเนื้อลังเม้งอ่ะ อ่า หายากหายากสนนราคาในท้องตลาดที่เขาซื้อขายกันน่ะตามเซียนห้างเขาซื้อขายกันก็หลักหมื่นนะครับตั้งแต่หมื่นต้นๆไปจนถึงหมื่นปลายๆก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่อ่า หน้า หน้าของคนขายเบอร์แล้วแต่เบอร์ นี่ นี่ผมมีมาแบ่งให้ห้าองค์นะครับองค์ละ สามพันห้าร้อย ก็คือ วันนี้วันที่สิบสามใช่ไหมครับผมให้เวลาสองวัน นะคุณดูที่หัวเข่าเนี่ยอ่าคุณจะเห็นว่านี่คือคราบ คราบน้ำว่านที่เขาแห้งตัวอยู่บน บนผิวของพระ ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นเม็ด เม็ดมวลสารสีขาวๆใช่ไหม อ่าเม็ดมวลสารสีขาวๆเนี่ยนั่นคือเม็ดของ พระ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ อ่า เห็นไหมเนื้อเทาเนื้อลังเม้งอืม นี่หน้าตาก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าการกดแรงกดของของ อ่าคนกดพระเนี่ยแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากันแต่ลักษณะของ กระบวนการผลิตเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นเป็นพระที่ผลิตด้วยมือนะ แล้วคุณก็ดูว่านี่ เห็นมวลสารของบางขุนพรหมจุดขาวๆเนี่ยที่ปรากฏอยู่พระมันเลยทำให้เป็นพระที่เขาดูง่ายนะครับ พระดูง่ายความเก่าความแห้งของพระเนี่ย คือหลวงปู่ทวดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพระสุดยอดนี่อันตรายอันดับหนึ่งก็คือช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา อ่า ใช่ไหมครับอาราธนาติดตัวไปไหนเดินทางปลอดภัยทั่วเจ็ดย่านสมุทร นี่เห็นไหม เนี่ย ผงสมเด็จบางขุนพรหม คือ การดูพระของบางคุณอ่าของหลวงปู่ทวดวัดบุญประสาทเนี่ยไม่ยาก ไม่ยากเลย ถ้าเรารู้ถ้าเราเข้าใจ ใช่ไหมครับเนื้อเทา นี่เห็นไหมตรงหัวเข่าตรงเนี้ยนี่คือ เนื้อ พระบางขุนพรหมใช่ไหมครับ ภาพรวมของพระเนี่ยจะใช้ดินกากยายักษ์เป็นสูตรเดียวกันกับ การสร้างพระหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เห็นไหม สองสี่เก้าเจ็ด และคุณดูว่า พระรุ่นพระชุดนี้เนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง ห้าร้อยหก ดังนั้น สภาพความแห้งของเนื้อพระนะครับอ่าและก็ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอยร่องรอยของพระน้ำการคายน้ำว่านเนี่ยมันมันง่ายนะที่ ที่จะพิจารณา เป็นพระองค์ครูนะครับ นี่ก็มาแบ่งให้องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทถึงวันที่สิบห้านะครับสองวันเท่านั้น หมดจากนี้ก็ไม่ขายแล้วไม่แบ่งแล้วนะครับ อ่า ก็ เนี่ยแล้วผมนี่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 เป็นเนื้อขาวใช่ไหมครับเนื้อขาวก้านมะลิซึ่ง จะว่าไปแล้วนี่องค์นี้เป็นองค์แบบฐานสูงใช่ไหมพิมพ์ใหญ่ฐานสูง อืมนะ สวยไหม อ่า ด้านหลังจะมีโรย กะเศษแร่ใช่ไหมครับอืม เนื้อหมาพังพระคือชุดนี้มา มาทั้งหมดสามสิบองค์อ่ะใช่ไหมมาทั้งหมดสามสิบองค์แล้วองค์เนี้ย องค์นี้เป็นการทา ทาทอง เห็นไหมทาทองเดิมๆสมัยสองพันห้าร้อยห้าคุณดูดิ จ้ะ อันนี้เนื้อออกดำ องค์นี้จะคล้ายกับวัดช้างให้เลยนะครับ อืม นี่แล้วก็จะมีสังกระจายใช่ไหมครับ อ่าสังกระจายก็จะมีโรย โรยแร่เม็ดแร่ เห็นไหม มันเลยทำให้เรา ฟันธงได้ว่าเอ่อชุดนี้เนี่ยเป็นพระ ของวัดปราสาทบุญยวาสจริงๆนะนี่องค์นี้เป็นองค์ไฮไลท์ที่ ผมชอบนะผมชอบองค์นี้เพราะว่าหน้าตา ชัดนะองค์นี้ก็จะพิเศษหน่อยองค์นี้ก็จะ สี่พัน นะครับ เห็นไหม พิมพ์ติดชัดเจนสวยงาม นี่ด้านหลังเราจะเห็นจุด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 ใช่ไหม เนี่ยเม็ด เห็นเม็ดขาวๆเนี่ยเม็ดขาวๆก็คือเม็ดสมเด็จวัด บางขุนพรหมอะครับใช่ไหม ผงสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่แตกกุปีสองพันห้าร้อยอ่ะ ดูง่ายสบายตา นะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้พอหอมปากหอมคอมา มาเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยทักทายกันเนาะทำความเข้าใจกันก่อนว่าไม่มีใครเขาดูพระให้คุณฟรีหรอกถ้าคุณต้องการที่จะรู้ราคาพระอ่ะ คุณก็คือคุณก็ไปเช็คหาใน Google นะว่าเขาขายกันยังไงแต่ถ้าคุณอยากรู้ของแท้ไม่แท้ยังไงอ่ะ คุณก็ต้องเรียนนะแต่ถ้าจะส่งพระมาขายอ่ะอ่ะก็ต้องถ่ายภาพให้มันดีนะแล้วก็ใส่ราคามาด้วย สำหรับวันนี้ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ